พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเอกลาภรุ่งท่าเรือ รับบทเป็นม้าทองครับ ขวัญเมืองในแล้วครับ
ทันตา
เพื่อนขวัญชัยอยู่ในร่างของม้า
โอ้สวยด้วย ขวัญชัย
โอ้ รูปหาย กลายร่าง มา ลัด ลงหยอกยางต้องกลายร่างหยอกย่อง
แปลงซะสวยเลย
คำโบราณ ขานทัก คนมีรัก มักตาบอด ชาตินี้เห็นที่ไม่ได้กอดพี่ตาบอดเราน้อง นี่แหละคือต้น กำเนิด ที่ จะเกิดเป็นเรื่อง
สวยจริงๆเลยเพื่อน
เพราะเพชรรากับขวัญเมือง เกิดเป็น เรื่อง สนอง เรากรรมเขา กับให้เรามาเกิด เป็นต้น กำเนิดมาทอง
ใครเพื่อน เจ้าแปลงเป็นม้าได้สวยมากเลย เอางี้ก็แล้วกัน ในเมื่อเจ้าแปลงเป็นม้าแล้วรีบตามท่านชลาไปหากแม้ว่าถึงเมืองเมื่อไหร่เราจะเอาขันน้ำมนต์
เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างขวัญเมือง
ขวัญชัย ตั้งแต่เราทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันมา เจ้าเองก็เป็นหนึ่งมาโดยตลอดเลย ข้าไม่มีทาง ที่จะชนะเจ้าได้สักอย่างเดียวเลยเพื่อน ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ในเมื่อเจ้ากลายเป็นม้า ขันน้ำมนต์ขันนี้หากไม่ว่าราดรถเพื่อนจะกลับกลายเป็นมนุษย์ดังเดิมแต่เราจะไม่ราดรถเพื่อนเพราะฉะนั้น ไอ้ขวัญชัย มึงต้องอยู่ในร่างม้าตลอดชีวิต
สร้างความเสียใจครับ เพราะขวัญเมืองเขาต้องการอยู่ใกล้อยากได้เพชรลาเป็นเมีย ว่างั้นเถอะนี่ครับ จะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เมื่อสายฟ้าผ่าพาง ลงกลาง ใจ ดูหรือดูทำได้ ไอ้ วันเมือง เพราะเพชรรารูปหล่อเจ้าก่อเรื่อง ไอ้วันเมือง ทรยศ กบฏ ใจ
สร้างความโศกเศร้าเสียใจกับราชบุตรขวัญชัย ที่อยู่ในร่างของม้าทอง ดูที่ว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ ได้เหมือนดังเดิมหรือไม่ สำหรับฉากนี้ ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอกสอนราม หรือว่าน้องแป๊ดของเรานะครับไล่รำระบำม้า นี่ครับ พี่น้องที่ชอบเล่นลายนะครับอยากได้สติ๊กเกอร์ เป็นรูปลิเกของสอนราม เดี๋ยวติดต่อพระเอกสอนรามด้านหลังเวทีครับ ตอนพักแสดงครับพี่น้องเดี๋ยวให้สอนรามโหลดได้เลยครับอารวัตรหน่อยหนู ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับมอบให้กับผู้นำทีมงาน และก็ขอฝากภาพยนตร์ที่สอนราม แสดงครับพี่น้อง3 มีนานี่ครับพี่น้องฉายแล้วตามโรงภาพยนตร์ แต่ว่าพี่น้องเข้าเขตกทมก็จะได้ดูกันง่ายนิดนึงนะครับ เรื่องเลิฟเซ อยากเซบอกรักเธอนะครับ พี่น้องลองไปชมดูที่ว่าสอนรามแสดงลิเกก็เก่ง การกีฬาก็เก่งครับเอารางวัลมาอีกแล้ว ดูที่ว่าแสดงภาพยนตร์จะเป็นอย่างไรครับพี่น้องเนี่ยเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นเนี่ยครับดูได้หลายๆรุ่นเลยครับพี่น้องเนี่ยครับไปดูที่ว่าสอนรามเราจะแสดงภาพยนตร์ดีขนาดไหนครับพี่น้อง และรายการทางช่องทีวีพี่น้องก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับตอนนี้สอนรามของเราก็ ออกอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม อ้าวมาอีกแล้วรางวัลโดยเมโน พี่น้องชาววัดห้วยลำไยนะครับตากฟ้า นะครับมอบรางวัลให้เดี๋ยว26นี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหะนะครับเนี่ยและพี่น้องจากทับทันวัดหนองสะ จังหวัดอุทัย เนี่ยครับงานการแสดงของเรามีกันตลอดครับพี่น้องใกล้ที่ไหนก็เป็นกำลังใจกับสอนรามนะครับ และก็6 มีนาก็วัดคงสวัสดิ์ครับอำเภอเมืองชัยนาท7 มีนาก็วัดสมุทรอำเภอ สัพยาจังหวัดชัยนาทครับ เนี่ยครับพี่น้อง และก็ยังมีกันอีกหลายๆคืนนะครับ19 มีนาวัดบ่อแร่ครับตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์ครับจังหวัดชัยนาท และก็29 มีนาก็วัดหนองเขื่อนครับตำบลทุ่งพึ่งครับอำเภอหนองพะยางจังหวัดอุทัย เนี่ยครับพี่น้อง อย่าลืมครับกราบขอบคุณครับ สำหรับรางวัลน้ำใจมอบให้กับพระเอกศรรามของเรา และฝากงานอุปสมบทพระเอกศรรามไว้ด้วย 19 ธันวาคมปลายปี 59 ศรรามอายุ 20 ครับพี่น้อง ก็ลาอุปสมบทนะพี่น้อง เดี๋ยวสถานที่จะแจ้งให้กับแฟนคลับได้ทราบกันอีกทีครับ บางท่านถามว่าจะบวชนานไหมอยากดูลิเก ก็คงพักหนึ่งครับพี่น้อง บางท่านถามว่าแล้วจะมีใครมาเป็นพระเอกครับเนี่ยก็คงต้องมนรักครับพี่น้องเนี่ย มนรักพี่น้องเคยดู รายการลิเกวินยูช่อง 9 ช่อง 5เขาจะกลับมาอีกครั้งครับตอนที่ศรรามเป็นพระเนี่ยครับท่านผู้ชมที่เคารพ เนี่ยครับ การแสดงจะเป็นอย่างไรครับ พี่น้องบางท่านก็ ชื่นชอบการแสดงอยู่ก็อยากชม เจ้าภาพก็ยังต้องการครับเพราะก็รู้ดีว่าเกิดเป็นชายอายุครบบวชก็ต้อง ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ญาติพี่น้อง และท่านผู้ชมนะครับ ที่ให้ความรักศรรามมาตลอดตั้งแต่6 ขวบกว่าๆครับ เดี๋ยว 19 ธันวาคมปลายปีนี้ 20 แล้วครับ 12 ปีเต็มเมื่อวันลอยกระทงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวถึงเดือนพฤศจิกานี้ก็ 13 ปีแล้ว ศรรามน้ำเพชรตั้งเป็นคณะมา เนี่ยครับก็ขอกราบขอบคุณ ทุกๆเจ้าภาพครับทุกๆกรรมการทุกๆวัดไอ้หนูรางวัลเปล่าด้วยหนูหน้าเวทีด้านซ้ายศรราม รุ่นนี้จะเยอะครับที่ชอบศรรามครับ กราบขอบคุณนะครับเนี่ย ก่อนนี้ตอนเล็กๆไปแสดงทั้งเขตสุรินทร์บุรีรัมย์เขาบอกศรรามเทวดาน้อยเนี่ยครับเห็นที่ตอน7 ขวบกว่าๆ นะครับสำหรับเจ้าภาพคืนนี้ครับจัดงานแก้บน และก็ยังหารายได้กับทางวัดอีก 40,000 กว่าบาท ก็ถือว่า โชคดีของท่านครับขอให้ครอบครัวขอ ท่านพบกันแต่สิ่งดีๆ บุญบารมีของหลวงพ่อโตคุ้มครองนะครับ ที่วันนี้วัดสาบัวนะครับน้องเขตเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวติดต่องานการแสดง 081268 ครับ 2115ครับคุณชัยยาครับผู้จัดการสอนราม ทีนี้เสนอเรื่องยุพราชม้าทอง เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทำชื่อเสียงให้กับ ทีมงานของสอนรามและเพลงสอนรามของเรานะครับนี่จึงได้รับฉายาเพลงม้าทองคำ เมื่อไม่เป็นมนุษย์เป็นม้าก็ต้องระหกระเหินตามป่าตามเขา